ธนาวดีมารีวิวดวงประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่โดยรวมนะคะจะต้องประคับประคองให้ให้มันเข้ารูปเข้ารอยนะคะสามารถประทังชีวิตหรือแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้ผ่านไปได้ก่อน จะเป็นการดูดวงโดยภาพรวมไม่ได้เฉพาะบุคคลนะหากสนใจดูดวงส่วนตัวเนี่ยสามารถทักแชทที่ระบุไว้ในข้อความได้เลย มาดูราศีดังต่อไปนี้เลยค่ะ ราศีธนูค่ะ เรื่องการงานและการเงินค่ะ มาดูไพ่กันเลยค่ะ เทพพระศุกร์ พระเทวฤาษี เทพพระอาทิตย์ พระโคนนทิ พระวิษณุกรรม คงเบ้ง เป็นช่วงเวลาของการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆนะคะกับทีมงานใหม่ เริ่มต้นที่ทำงานใหม่นะคะ หรือการทำอะไรสิ่งใหม่ๆกับทีมงานใหม่ที่มีประสิทธิภาพ มีความรู้ความสามารถเนี่ยเป็นคนที่เวลาจะต้องทำอะไรแล้วคุณจะโฟกัสตั้งเป้านะคะ มีเป้าหมายชัดในการที่จะทำสิ่งนั้น สิ่งที่คุณจะเริ่มต้นทำ คุณจะมีความสุขรู้สึกว่าเป็นตัวตนของตัวเอง ที่จะได้พบกับคนเก่งๆ ให้คุณได้พัฒนาศักยภาพความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยได้เพิ่มขึ้น มีบ้างนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรมันยังไม่ได้เข้ารูปเข้ารอย ยังไม่ได้ชัดเจน มีความกังวลใจอยู่บ้าง ผลของการทำงานจะออกมาดีหรือไม่ จะมั่นคงในชีวิตหรือไม่ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีที่สามารถเริ่มต้นทำได้ เรื่องของการเงินใช้การวางแผนทางด้านการเงิน อยู่ในช่วงที่คุณจะต้องสร้างอะไรสิ่งใหม่ๆ สร้างผลงานก็ดี หรือสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างตนใหม่นะคะ ทีมลงทุนเพิ่มศักยภาพให้กับตัวเอง อาจจะมีบ้างที่มีการสะดุดนะคะ ทำให้การเงินของคุณขาดสภาพคล่อง ดูแลคนในครอบครัว เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะต้องคิด คิดทบทวนหลายขั้นตอนหลังกลางเดือนกรกฎาไปจนถึงต้นปีหน้าเลย อย่าวู่วามใจร้อนนะ ใช้เงินมือเติบนะ หากว่าคุณวางแผนดีแล้วถือในเรื่องของการเงินมันก็ยังผ่านไปได้เรื่อยๆตามอัตภาพ ต่อไปเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภค่ะ มาดูไพ่กันเลยค่ะ กามเทพ พญาภารีจับปูทศกัณฐ์ เทพบุตรยุติธรรม พระทักษะ ดูจากภาพเนี่ยรู้สึกลังเลมากว่าการเดินทางคุณไปขอพรนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คิดว่าคุณไม่ได้ไปขอที่เดียวด้วยซ้ำนะ ไปมูมาหลายที่ทำให้คุณลังเลสับสนเรื่องตัวเลข ทีนี้หากว่าคุณมีตัวเลขในใจเน้นเอาแค่สองตัวก็พอ หากว่าไม่ได้มั่นใจมากก็อาจจะชะลอไปก่อนก็ได้นะคะ บางท่านติดไม้ติดนวมไว้สักนิดนึง เล่นเป็นแบบออนไลน์มุดเด่นเลขที่เด่นคือ ห้า สาม และ สอง หก แปด ไปสลับต่อไปเรื่องเกี่ยวกับความรักค่ะ มาดูไพ่กันเลย พระนางสุพรรณมัจฉะ เมขรากับรามสูร ขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยไพ่สามใบเนี่ยจะบ่งบอกถึงความรักที่ในลักษณะในบางช่วงเวลาของความรักของคุณใบแรกไปตรงกลางโดยรวมๆเลยเนี่ยคุณและคู่ครองจะมักจะทะเลาะกัน เรื่องไร้สาระเรื่องไม่เป็นเรื่องขี้หมูราขี้หมาแห้งก็เอามาทะเลาะ ครั้นว่าหยุดทะเลาะกันแล้วปุ๊บคุณก็จะมากลับมาดูแลเอาใจใส่เอาอกเอาใจกันพูดจาดีต่อกันนะดีต่อกัน มันก็เลยทำให้ความรักของฮะครบรสชาติจริงๆ มันเป็นรสชาติและอรรถรสของชีวิตคู่ มีทั้งทะเลาะดูแลเอาใจใส่พูดจากันดี ผู้หญิงอะค่ะเขาก็จะแปลงร่างเป็นนางเงือกน้อยที่จะดูแลได้ในระยะยาวๆ ถ้าคุณทะเลาะเบาะแว้งก็จะทะเลาะเอาชนะตลอดเวลาแปลงร่างเป็น เป็นนางเมขลาที่จะฟาดงวงฟาดงาให้กับคุณได้เช่นกันสำหรับท่านใดที่เป็นคนโสดนะคะจะมีคนเข้ามาจีบทางด้านออนไลน์ คนเข้ามาจีบพูดคุยทางด้านออนไลน์อาจจะมีมากกว่าสองคน อย่างไรก็ลองศึกษาดูใจไปก่อนกันในระยะยาวไปก่อน ต่อไปเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพค่ะ มาดูไพ่กันเลย เทพธิดาแมงป่องพญาราชสีห์พระอินทร์ภาพโดยรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะค่อนข้างทรงตัวจะมีบ้างในส่วนของสภาวะของเอ่อทางด้านความคิดความคิดเครียดตึงเครียดวิตกกังวลคิดมากไม่สามารถปล่อยวางในส่วนของหน้าที่การงานความรับผิดชอบมันวนอยู่ทำให้สุขภาพร่างกายของคุณเนี่ยได้รับผลกระทบไปด้วยเช่นบางท่านที่ห่วงในเรื่องของการทำงานมากๆมักจะไม่ได้ให้ความสนใจบางทีกั้นปัสสาวะขับถ่ายไม่ตรงเวลาก็จะทำให้ระบบขับถ่ายแปรปรวนกรวยไตอักเสบมีปัญหากระเพาะปัสสาวะอักเสบมันจะทำให้เป็นโรคร้ายแรงเรื้อรังในระยะยาวๆได้เช่นถุงน้ำในระบบระบบสืบพันธุ์อย่างไรก็ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ
ติดตามเป็นกำลังใจให้กับคนทำอย่าลืมนะคะทานศีลภาวนาให้ถึงพร้อมนะเป็นเครื่องป้องนะคะคุ้มครองคนดี